สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องภัทรสร สตอรี่ FCTP นะคะ คลิปนี้ก็มีข่าวมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะคะ ข่าวทหาร ข่าวเกี่ยวกับแม่ทัพตึง แม่ทัพคนเก่งของเรานะคะ วันนี้ท่านก็ได้มอบตะกรุดนะคะ ตะกรุดหลวงปู่เจียมให้กับทหารนะคะ ให้กับทหารทุกคนนะทุกที่อยู่แนวหน้านะคะ เป็นขวัญและกำลังใจ แม่ทัพตึงรบตั้งแต่เดือนธันวา 68 เยี่ยมทหารแนวหน้าจะมอบของดีตะกรุดหลวงปู่เจียมให้เป็นของขวัญและกำลังใจด้วยตอนยุคแม่ทัพยิ้มพลเอกธวัชชัยสมุทรสาครแม่ทัพภาคที่2ต้อนรับปี 54 นะคะ ก็แจกตะกรุดหลวงปู่เจียมที่ทำจากปลอกกระสุนนะคะ ส่วนรบกรกฎา 68 แม่ทัพกุ้งศิษย์หลวงปู่ศิลาจะมอบเหรียญ พระหุรมานที่หลวงปู่ปลุกเสกพร้อมยันนะคะพลโทวีรยุทธ์ลักษิณแม่ทัพภาคที่2เยี่ยมกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลเนิน350และปราสาทตาควายสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่เสี่ยงภัย ที่เป็นกำลังพลหลายหน่วยจากทัพภาคที่1พร้อมมอบตะกรุดหลวงปู่เจียมคล้องคอให้กับกำลังพลที่ทีละนายเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับ ในการปฏิบัติการในหน้าที่นะคะสำหรับข่าวต่อไปก็คือแม่ทัพภาคที่2นะคะแม่ทัพภาคที่2ก็เปิดโฉมเนิน350ตาควายตัดถนนคอนกรีตเส้นทางส่งกำลังบำรุงแม่ทัพภาคที่2เผยเตรียมสร้างสะพานกระเช้า บ้านพักทหารอยู่ยาวชั่วกาลปาวสานนะคะบนแผ่นดินไทยพลโทวีรยุทธ์รักศิลป์แม่ทัพภาคที่2เยี่ยมกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลเนิน350และปราสาทตาควายสร้างขวัญและกำลังใจให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติภารกิจ ในพื้นที่เสี่ยงภัยที่เป็นกำลังพลหลายหน่วยจากทัพภาคที่1และตรวจติดตามเรื่องความเป็นอยู่ในพื้นที่โดยเฉพาะกลางคืนอากาศเย็นสิ่งอำนวยความสะดวกไฟฟ้า ที่พักพร้อมกำชับให้ผู้บังคับหน่วยดูแลความปลอดภัย ความเป็นอยู่ของกำลังพลให้ดีที่สุดพร้อมบอกให้กับกำลังพล ว่าพระอาจารย์วัดท่าสุงจะมาช่วยสร้างสะพานกระเช้าให้ จะได้ปฏิบัติหน้าที่ได้สะดวกนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องกับพี่ๆทหารของเรานะคะ เราก็ต้องพบกันอีกเหมือนเดิมนะคะทุกคนนี่ก็มาอีกข่าวหนึ่งนะคะข่าวบอกว่าเพจของม่อนเองนะคะม่อนเอง เขาบอกนายพลเท้าเปื้อนโคลนแม่ทัพตึงผู้นำที่โลกโซเชียลไม่ค่อยได้เห็นแต่คนแนวหน้าเห็นตลอดท่านคือขุนพล สายเงียบที่เน้นผลงานมากกว่าคำพูดนะคะ ทีมพเนจรทีมปฏิบัติการสุดแกร่ง ที่หลายคนสงสัยว่ามาจากไหน แม่ทัพตึงเป็นคนตั้งใจด้วยตัวเอง เป็นทีมที่สะท้อนตัวตนของท่านได้ดีที่สุด คือไม่เน้นชื่อเท่ ไม่เน้นสร้างภาพ แต่เน้นทำงานจริง ลบภาพแม่ทัพที่ต้องยืนแถลงข่าวหน้าไมค์หรือออกสื่อทุกวันออกไปได้เลย เราจะไม่เห็นท่านนั่งสั่งการอยู่ในห้องแอร์ที่กองบัญชาการแต่รอยเท้าของแม่ทัพคนนี้กลับปรากฏอยู่ในเนินเขาและทุกแนวชายแดน ท่านเลือกที่จะลงไปคลุกฝุ่นอยู่แนวหน้า แต่ติดตามสถานการณ์แบบวินาทีต่อวินาทีเพื่อให้มั่นใจว่าลูกน้องทุกทุกนายปลอดภัย และพื้นที่อธิปไตยก็ยังคงอยู่นะคะ นี่เป็นแม่ทัพตึงนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ทหารทุกคนเขาเห็นนะคะ ทุกคนเราไม่ได้เห็นหรอกเราก็เอาตามข่าวนะคะ ทุกคนก็อีกข่าวหนึ่งนะคะ ทุกคนข่าวนี้ก็ข่าวของเพจไทยเบอร์มานะคะ รถไฟสายมรณะ เขาบอกว่าทัพเรือเตรียมของคืนของมีค่าทรัพย์สินแก่ชาวกัมพูชาโดยให้ติดต่อขอรับคืนพร้อมหลักฐานอ้างอิงจากเพจคุณวาสนานานุ่วมนะคะ ยันทหารไทยไม่เอาเปรียบไม่เอาเป็นของส่วนตัว ส่วนจะรวบรวมตรวจสอบ เก็บรักษาไว้ตามขั้นตอนอย่างรัดกุม รอการประสานงานคืนแก่เจ้าของโดยชอบด้วยกฎหมาย ยืนยันเคารพสิทธิในทรัพย์สินของชาวกัมพูชาปฏิบัติตามกฎหมายสากลอย่างเคร่งครัดนะคะทุกคน